สวัสดีครับผมป้องนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ถามเข้ามาว่าอยากให้ผมทำคลิปวิดีโอรวมลานกางเต็นท์ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผม แล้วผมเองก็ไม่เคยทำนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าก็ผมก็ไปมาหลายที่พอนะครับที่จะ ให้ความเห็นว่าถ้าเป็นผมเนี่ย ผมคิดว่าลานไหนดีที่สุด ก่อนอื่นต้องออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าเรื่องการแนะนำลานกางเต็นท์หรือบอกว่าลานกางเต็นท์นี้ดีหรือไม่ดีอันนี้คือ แล้วแต่คนเลยนะครับนานาจิตตังบางคนเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับห้องน้ำแปลว่าขอให้ห้องน้ำหรูหราดีสถานที่ไม่ต้องสวยมากก็ได้ หรือบางคนก็บอกว่าห้องน้ำก็เอาแค่พอใช้ก็ได้ แต่สถานที่ขอให้มันสวยอลังการ บางคนก็ให้ความสำคัญกับการเดินทางนะครับ ถ้าไกลเกินไปก็ไม่ค่อยอยากไป ผมก็เลยมาคิดดูว่า เอ๊ะ แล้วอย่างเงี้ยผมจะแนะนำยังไง เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตแบ่งเป็น category นะครับที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆ ก็คือถ้าเป็นเพื่อนผมมาถามผมเนี่ยว่า เฮ้ย ป้องจะไปลานกางเต็นท์ไหนดี ผมก็จะได้บอกไปตามนี้ครับสำหรับลานกางเต็นท์แรกนะครับที่ผมจะแนะนำผมขอเอาไว้ใน category ของลานกางเต็นท์สำหรับคนมือใหม่ ก็คือถ้ามีเพื่อนผมที่ไม่เคยกางเต็นท์เลยนะครับ แต่ว่ามาเกมมีอุปกรณ์พร้อมมาถามผมว่าเฮ้ยป้องไปกางเต็นท์ที่ไหนดีนะครับ ผมจะแนะนำที่นี่เลยครับ นั่นก็คือ The Camp ตะนาวศรีที่สวนผึ้งราชบุรีนี่เองครับทำไมถึงแนะนำที่นี่ ก็ต้องบอกเลยครับว่าที่นี่เนี่ยสำหรับผมนะครับมีความครบถ้วนในทุกอย่าง หนึ่ง การเดินทางสะดวก สอง ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนนะครับยังสามารถหาซื้อของได้และที่ลานเองก็มีของให้นะครับมีไฟฟ้าให้ใช้ ห้องน้ำดีสะอาดสะอ้านนะครับมีร่มไม้เยอะ มีน้ำตื้นให้เด็กเล่น โดยภาพรวมแล้วก็เป็นลานที่สวยแล้วก็กว้างมากๆด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับผมสำหรับมือใหม่นะครับลานกางเต็นท์แรกคือลานนี้เลยครับ The Camp ตะนาวศรีครับ ในส่วนที่สองนะครับก็คือเป็น category ที่สองสำหรับผมก็คือลานกางเต็นท์สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรผมขอสวยๆธรรมชาติธรรมชาติ แต่ไม่ไม่ต้องลำบากมากคือผมไม่ไปที่ลำบากมากอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะแนะนำอีกลานหนึ่งครับที่ผมประทับใจมากที่สวนผึ้งนั่นก็คือสมบูรณ์แคมปิ้งครับต้องบอกเลยครับว่าสมบูรณ์แคมปิ้งเนี่ยเป็นลานที่ใหญ่แล้วก็มีบริเวณกลางติดน้ำเยอะแล้วก็มีหลายโซนนะครับโดยเฉพาะโซนที่ผมได้ลงไปกางเนี่ยมันอยู่บริเวณโค้งน้ำที่สวยมากๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องเหมาะกับนักแคมปิ้งนะครับที่ให้ความสำคัญกับความสวยงามของธรรมชาติ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยอาจจะแค่กำลังดีนะครับไม่ได้บอกว่าแย่หรือสกปรกนะครับก็คือห้องน้ำโอเค ในการแนะนำของผมเนี่ยผมไม่แนะนำไปที่ที่ห้องน้ำไม่ดีแน่นอนครับเพราะฉะนั้นอันนี้ ไม่ต้องกังวลสำหรับผมนะครับที่นี่ธรรมชาติสมบูรณ์สวยนะครับสงบร่มรื่นน้ำสวยครบทุกอย่างเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าขอลานสวยๆผมแนะนำที่นี่ครับสมบูรณ์แคมปิ้งสวนผึ้ง สำหรับลานกางเต็นท์ถัดไปที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะอยู่ใน category ของการกางเต็นท์ในป่าถ่ายรูปแล้วสวยเป็นแบบนี้นะครับถ้าให้ผมแนะนำสำหรับผมก็คงหนีไม่พ้นนะครับที่ภูผา Coffee Camp นะครับหรือว่าภูผาป่าสนนะครับที่ราชบุรีนะครับที่นี่มันมีทั้งสอง feel เลยครับก็คืออยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีน้ำ มีบริเวณที่เป็นป่าสนนะครับแล้วก็มีเป็นเหมือนภูเขานะครับห้องน้ำก็โอเคห้องน้ำดีสะอาดสะอ้านมีร้านค้าแม้ว่าร้านค้าอาหารจะอาจจะค่อนข้างราคาสูงนิดนึงนะครับอาหารเขาก็อร่อยดีนะครับ อีกข้อหนึ่งที่ผมต้องบอกสำหรับที่นี่ก็คืออที่นี่เนี่ยเก็บค่ากาง tarp แยกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมจะบอกให้แต่ถามว่าสวยไหมสวยนะครับเป็นแบบอยู่ในป่าสนอันนี้ผมขอแนะนำสองที่แล้วกันนะครับอีกที่หนึ่งที่จะแนะนำเนี่ยก็คือณวนานะครับ ที่ชะอม ที่แนะนำที่ณวนาเนี่ยก็เพราะว่าเป็นอ่าเป็นเป็นต้นไม้สูงๆเหมือนกันผมจำไม่ได้มันชื่อต้นอะไรนะแล้วเขาก็มีน้ำข้อเสียของชะอมก็คือ น้ำที่ให้เล่นเนี่ยเขาไม่ได้มีเยอะทั้งปีมันจะเป็นฤดูนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็อันนี้แล้วแต่ใครชอบสายไหนสไตล์ไหนนวนาก็ห้องน้ำใหญ่โตสะอาดสะอ้านนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองที่นี้ก็จะเป็นที่ที่ผมแนะนำสำหรับคนที่ชอบ feel แบบป่าๆร่มรื่นถ่ายรูปสวยๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่สำหรับคนที่ชอบไปดูทะเลหมอกนะครับไปดูหมอกแบบจุกๆเลยนะครับแน่นอน category นี้ผมผมมีให้สองเจ้าแล้วกันนะครับสองลานลานแรก ไม่พ้นนะครับที่ภูทับเบิกนั่นก็คือริมผาภูทับเบิกนะครับมีวิวสวยอยู่ตรงหัวโค้งเรื่องหมอกนี่อยู่ที่ดวงนะครับก็จะเจอทะเลหมอกหรือจะไม่เจอนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยสวย ดีห้องน้ำอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแหมเหมือนผมไปว่าเขาแต่อันนี้คือผมนับตามเกณฑ์ของร้านที่ผมไปมาทั้งหมดนะครับก็คือมันเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยก็ ก็ไปดูจากรีวิวได้นะครับว่ามันเป็นแบบไหนแต่เรื่องทะเลหมอกเนี่ยให้ที่นี่เลยอีกที่หนึ่งนะครับที่ผมแนะนำมากๆเลยให้ทุกคนนะครับลองไปกันแต่ว่าไกลสักหน่อยนั่นก็คือทะเลหมอกยุนไหลที่ปายนะครับที่นี่ สวยมากมากๆจริงๆนะครับแล้วก็บรรยากาศชิลมากตอนเช้านั่งจิบชาดูหมอกแล้วก็กินอาหารจีนยูนานอร่อยมากๆผมมาอยากจะไปซ้ำมากเลยครับแต่ว่ามันไกลแล้วมันต้องฝ่าโค้งเข้าไปนะครับสำหรับคนที่ไม่ติด highly recommend เลยครับที่นี่เลยครับทะเลหมอกยุนไหลปาย และอีกหนึ่ง category ของลานกางเต็นท์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับนั่นก็คือลานกางเต็นท์ริมทะเลนะครับว่าลานไหนดีที่สุดสำหรับผมหนึ่งในดวงใจเลยบอกเลยครับก็คือสวนวังแก้วครับทำไมถึงเป็นสวนวังแก้ว เพราะว่า น้ำใสสวยนะครับโดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ด้านในนะครับข้อเสียก็มีนะครับไปอยู่ตรงนั้นมันห้องน้ำมันจะน้อยนะครับไม่ค่อยพอใช้แต่ว่าก็คือครบนะครับสวยมีไฟฟ้าใช้นะครับห้องน้ำไม่ได้ไกลมากอ่าอย่างลานกางเต็นท์หลายๆที่บางที่เนี่ยกางแล้วมันจะห้องน้ำอาจจะไกลหน่อยหรือไม่ค่อยดีหรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่อย่างที่บอกก็จริงๆลานกางเต็นท์ที่อยู่ริมทะเลเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ไปเยอะส่วนมากก็จะไปที่เป็นแบบว่า วนอุทยานปราณบุรีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำเลยเนี่ย สวนวังแก้วระยองครับที่นี่ดีสวยจริงๆนะครับ ถัดมาก็คือลานกางเต็นท์สำหรับรถที่มีเต็นท์หลังคานะครับหรือว่าประเภทรถบ้านนะครับถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะไม่มีเต็นท์หลังคาแต่ว่าผมก็ขออนุญาตให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่มีนะครับก็คือผมไปลานกางเต็นท์เนี่ยลานไหนที่เขามีรถบ้านมาจอดเนี่ยผมก็จะเห็นนะครับโอเคเต็นท์หลังคาจอดแบบนี้ดีถ้าให้แนะนำเลยบอกเลยครับว่า Stream Camping สวยครับขับเข้าไปได้จอดอยู่ตรงโค้งน้ำด้านด้านด้านที่จอดติดเนี่ยจะเป็นน้ำนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นหน้าผากลางคืนไฟสะท้อนสวยสวยงามมากจริงๆผมนั่งกางเต็นท์อยู่เป็นลานแบบเต็นท์ปกตินะครับมองไปยังรู้สึกว่าเออสวยตรงนี้สวยจริงๆก็เป็นการแนะนำแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีเต็นท์แบบเต็นท์หลังคานะครับ และก็ category สุดท้ายนะครับสำหรับลานกางเต็นท์ก็คือลานกางเต็นท์ติดน้ำตกนั่นเองครับสำหรับอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าให้ผมแนะนำเพื่อนผมแนะนำปลาวาฬหลงทางครับที่จริงมีหลายลานกางเต็นท์นะครับที่มีลานที่ติดน้ำตกแต่ว่าผมยังไม่เคยไปสำหรับผมเนี่ยที่ที่ผมเคยไปเนี่ยปกติเนี่ย เต็นท์เนี่ยจะอยู่ข้างน้ำนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเต็มที่ก็คือน้ำตกเนี่ยจะอยู่ด้านข้างของเรา ปลาวาฬหลงทางเนี่ยต่างกันนะครับแม้ว่าจะเป็นแคมป์ที่ไม่ใหญ่มากนะครับแต่วิวที่ได้ก็คือน้ำตกเนี่ยอยู่ด้านหน้าของเราเลยเพราะฉะนั้นสวยงามห้องน้ำดีสะอาดไม่ไกลนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่เลยครับปลาวาฬหลงทาง เป็นยังไงบ้างครับกับการจัดอันดับแคมปิ้งสำหรับสำหรับผมนะครับก็แน่นอนว่าคงมีทั้งคนที่ถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจสำหรับคนที่มีคำแนะนำลานกางเต็นท์ที่ดีๆนะครับก็ผมจะรู้สึกขอบคุณมากถ้าจะทิ้งไว้ในคำแนะนำหรือคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะได้ลองไปสัมผัสด้วยตัวเองนะครับยังมีลานกางเต็นท์สวยๆอีกเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ลานกางเต็นท์ที่ดีที่สุดทั้งหมดที่มีแน่นอน ใครมีคำถามก็ drop ไว้ในคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ